สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้วาดก็พาเพื่อนๆมาชมพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ พืชสมุนไพรชนิดนี้คือต้น สบู่แดงค่ะเพื่อนๆ ต้นสบู่แดง ก็เป็นพืชสมุนไพร ที่มีประโยชน์อย่างมากมายค่ะเพื่อนๆ บางคนก็ เรียกว่าละหงแดงค่ะเพื่อนๆ บางคนก็เรียกว่าสบู่เลือดหรือว่าสลอดแดง ค่ะเพื่อนๆ หรือว่า สีลอดหรือว่าหงเทศค่ะ ก็เป็น พืชสมุนไพรที่มียางขาวค่ะเพื่อนๆ ยางขาว ก็ ถือว่าเป็นพืชสมุนไพรที่กำลังหายากแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่กำลังหายากก็ เป็นพืชที่สวยงามค่ะเพื่อนๆ เป็นพืชที่สวยงาม คุณสมบัติของเขาก็คือ อ่ายับยั้งเซลล์มะเร็งค่ะเพื่อนๆ ในหลอด อทดลองค่ะเพื่อนๆ ซึ่ง เขาก็เอาไป วิจัยค่ะเพื่อนๆว่าต้นสบู่แดงสามารถรักษาโรคมะเร็งได้ค่ะ ก็ตาม ทางการแพทย์ค่ะเพื่อนๆ ต้องใช้ตาม ทางการแพทย์เท่านั้นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเอามาใช้เองก็ไม่ได้ เพราะว่า เขาก็มีพิษอยู่ในตัวของเขาเช่นเดียวกัน